ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว โดยสัดส่วนประชากรที่อายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% ของประชากรทั้งหมด เมื่อโครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เกิดความท้าทายด้านเศรษฐกิจ สุขภาพและสังคม การรับมือถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมพร้อม เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หลายคนอาจมองว่าผู้สูงวัยเป็นกลุ่มที่ต้องดูแลช่วยเหลือตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วศักยภาพของผู้สูงวัยที่เรามองข้ามไปก็มีมากเช่นกัน เดี๋ยววันนี้รายการรอบภูมิภาคจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของผู้สูงอายุในตำบลท่ายาง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ว่าอายุที่มากขึ้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ ตอนนี้แกรนอยู่ที่เทศบาลเมืองท่ายาง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ที่นี่เขามีกิจกรรมในการดูแลฟื้นฟูผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้มีศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับปัจจุบัน ในชุมชนของเทศบาลเมืองท่ายาง มีผู้สูงอายุประมาณ 2,000 เศษครับ จากทั้งหมดประชากรทั้งหมด 10,300 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าในชุมชนของเรามีผู้สูงอายุ มากกลายเป็นชุมชนผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ และ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะดูแลผู้สูงอายุก็มีหลายด้านนะครับ มีสัก 3-4 ด้านประมาณว่าด้านสุขภาพ ด้าน สังคม ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วก็ด้านการ ส่งเสริมสุขภาพครอบครัว เราจะให้ผู้สูงอายุส่วนมากเราจะเน้นด้านสุขภาพเพื่อให้ผู้สูงอายุ ได้ออกกำลังกายได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดย มีกลไกของ ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล และมีอาสาสมัครอสม.เป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด กิจกรรมอื่นๆก็ส่วนมากเราจะเน้นไปที่ของโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อให้ ผู้สูงอายุได้มีนันทนาการ มีการมาพบปะสังสรรค์กัน ในโรงเรียนผู้สูงอายุเดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้า ผู้สูงอายุ จะได้มีความสุขในการทำกิจกรรมต่างๆ กลุ่มติดเตียงนี่มีประมาณ70 คนนะครับ ทั้งติดเตียงแล้วก็ติดบ้าน เราจะดูแลแบบระยะยาวในด้านของสาธารณสุข โดยผ่าน กลไกของท้องถิ่น ใช้งบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เพื่อให้ ผู้สูงอายุได้มีสุขภาพที่ดีและพึ่งพาตนเองได้ มีการเยี่ยมบ้าน แล้วก็ดูแลกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายครับ เราอยากให้เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ ซึ่งลูกหลานบางคน อาจจะ ไม่เห็นความสำคัญ ของผู้สูงอายุ โดยการ ไม่ได้ดูแลเท่าที่ควร ผมอยากจะให้ลูกหลาน ทุกคน ช่วยดูแลผู้สูงอายุของเรา ให้ มีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดี
การเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม นอกจากการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแล้ว สิ่งสำคัญต้องเคารพในศักยภาพของผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุเกิดการเห็นคุณค่าในตนเอง สนับสนุนความสามารถที่กลุ่มผู้สูงอายุทำได้ และส่งเสริมให้เกิดความภาคภูมิใจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้เกิดกำลังใจในการใช้ชีวิต เมื่อผู้สูงอายุมีความสุข มีสังคม ก็จะช่วยลดจำนวนผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้าน และยืดระยะเวลาการเป็นกลุ่มติดเตียงไปได้เช่นกัน ซึ่งที่นี่เขาก็มีกิจกรรมที่ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ สร้างคุณค่าในตนเอง สร้างภูมิปัญญา กิจกรรมการเรียนรู้ การฝึกอาชีพอย่างง่าย รวมถึงกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ที่ให้ผู้สูงอายุได้เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน และมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับรองปลัดเทศบาลเมืองท่ายางค่ะ ผู้ดูแลโครงการเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราดึงศักยภาพของผู้สูงอายุออกมาค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็จะต้องกล่าวอย่างนี้นะคะ โดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าในส่วนของประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวนะคะ
อืม
ใน ข้อมูลที่มีมาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของประเทศไทยประมาณ 20% ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งในส่วนของผู้สูงอายุ ที่เป็นภาวะพึ่งพิง
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่มจาก ที่ผ่านมาเป็น4เท่าตั้งแต่นับถึงตั้งแต่ปี 37 นะคะ
อืมค่ะ
นอกจากนี้ก็ในส่วนผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังก็เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของนโยบายของรัฐบาลก็เลย มีนโยบายว่าที่ช่วยในการที่จะว่าให้ท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการเข้ามาดูแลผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะ มาประกอบกับในส่วนของนโยบายของผู้บริหารที่นี่นะคะก็ เนื่องจากว่าเราได้ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองนะคะ
อืมค่ะ
ก็นโยบายของท่านก็จะเข้มข้นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กและก็ในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อมันเป็นนโยบายขึ้นมาในทางในส่วนของ คนพนักงานคนทำงานก็จะต้องผลักดันในส่วนตรงนี้ไปนะคะในส่วนของการดำเนินการของผู้สูงอายุเนี่ยโดยหลักเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็เรียกว่ากลุ่ม
อืม
Active นะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วยตัวเองได้บางท่านก็จะมีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพนะคะกลุ่มที่2เราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงก็คือเป็นผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็คือต้องเข้าไปดูแลและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่อยู่ลำพังกลุ่มอยู่ลำพังเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยแต่เขาเหมือนกับโดดเดี่ยวในสังคมนะคะในการดูแลผู้สูงอายุของหน่วยงานเราก็จะแบ่งออกเป็น3
อืม อืม
section นี้โดยหลักก่อนเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่
ค่ะ
ลงไปหรือว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มออกมาในส่วนของกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ยังมี action อยู่อย่างนี้นะคะเขา กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยหลายท่านที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์นะคะแล้วก็ดึงกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนอกจากเป็นผู้รับก็กลับมาเป็นผู้ให้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นในกลุ่มที่เราจะดำเนินการผ่านเขาเรียกว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
เรามีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ในส่วนของเทศบาลเองเนี่ยก็จะนำหลักสูตรหรือแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียนเนี่ยมาจากเขาเรียกว่าเป็น จากกรมส่งเสริมนะคะที่เป็นแนวทางการขับเคลื่อนผู้สูงอายุของประเทศไทยนะคะซึ่งหลักการในการดูแลกลุ่มนี้ก็คือเราจะแบ่งออกมาเป็น6หัวข้อใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่า3มิติ
อืม ค่ะ
มิติแรกในเชิงของหลักการเนี่ยก็คือว่าจะต้องดูแลในเรื่องของระบบในเรื่องของชีวิตนะคะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของชีวิตกับ มิติที่2เนี่ยก็จะไปดูแลในเรื่องของ เขาเรียกว่าอาชีพนะคะ
อืม
และก็สุดอันที่3เนี่ยก็คือจะดูแลในเรื่องคือเราให้ในส่วนของการเป็นวิชาการนะคะ
อืมค่ะ
โรงเรียน พอมาแบ่งเป็น3กลุ่มเนี่ยเราจะเวทน้ำหนักก็คือว่าในส่วนของ การในเรื่องของชีวิตก็จะให้ไป 50% นะคะในส่วนของ
ค่ะ
วิชาการก็แค่ 20 นะคะก็ไม่ให้เครียดมากนะคะแล้วก็อาชีพก็คือ
อืม ค่ะ
30% นะคะ
อืม
กิจกรรมที่เราทำเนี่ยพอทำเนี่ยก็คือในส่วนของการดำเนินการเนี่ยพอเราแบ่งออกมาเนี่ยจะเห็นว่า โรงเรียนผู้สูงอายุเราเนี่ยก็มีกิจกรรมที่ครบทุกมิติเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ในวิชาการเรื่องอะไรต่างๆก็คือจะเพิ่มเข้าไปในนั้นทั้งหมดเลยนะคะอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เราทำในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุนอกจากนี้ part ที่ไม่ใช่โรงเรียนผู้สูงอายุก็คือในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ
อืม
อันนี้เราก็จะมีในส่วนสนับสนุนเป็นกลุ่มอาชีพนะคะกลุ่มอาชีพก็
ค่ะ
ในหนึ่งกลุ่มที่ในท้องที่เราที่อาชีพเหมือนกันก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุที่เขามีเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเขาจะมีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดมาสู่รุ่นหลังเขาก็จะอยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะคะอันนี้ก็ช่วยแล้วก็นอกจากนั้นนอกจากช่วยคนอื่นเขาก็ช่วยตัวเองด้วยว่าเขายังมีศักยภาพเพราะฉะนั้นในกิจกรรมเล็กๆในเรื่องของการสร้างอาชีพอย่างนี้ค่ะเขาก็สามารถช่วยตัวเองได้ด้วยเวลา
อืม อืม
ท้องถิ่นเทศบาลเอ่ยหรือว่าจังหวัดเอ่ยมีกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็จะเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเข้าไปวางเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่นอกจากนั้นในเรื่องของส่วนของสังคมนะคะสังคมเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยพอเขามีความสามารถเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนของเรานอกจากเราเล็งเห็นความสามารถที่เขามีอยู่นะคะบวกกับทักษะหรือว่า
อืม ค่ะ
skill ที่เราเพิ่มให้เนี่ยเขาก็จะมีความสามารถมากขึ้นเขาก็จะ
อืม
ไปเขาเรียกว่ามีกิจกรรมกับสังคมได้อย่างเช่นว่ามีงานในส่วนของจังหวัดชุมพรอย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มที่เก่งในเรื่องกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นฟ้อนรำหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เขาก็จะไปขึ้นเวทีที่แสดงศักยภาพให้เห็นถึงเอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมในส่วนของจังหวัดชุมพรอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราทำนะคะนอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จก็คือการ ส่วนของกลุ่มที่2ก็คือดูแลในส่วนของ กลุ่มของภาวะพึ่งพิงนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้เราก็จะทำงานในเชิงของบูรณาการในส่วนของเทศบาลเองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพมจ.
อืม
หรือว่าในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและก็สปสช.นะคะแล้วก็อีกหลายหน่วยงานกาชาดเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะทำงานในเชิงบูรณาการมาดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นี่ก็คือสิ่งที่เทศบาลได้ดำเนินการไปค่ะค่ะ
อืม ก็คือมีทั้งกิจกรรมที่ดึงศักยภาพการดูแลฟื้นฟูแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในชุมชนเพื่อจะให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชนเราดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมีการทำงานร่วมกับครอบครัวผู้สูงอายุบ้างไหมคะตรงนี้
การทำงานกับครอบครัวผู้สูงอายุนะคะตรงนี้ทางเทศบาลจะเน้นไปที่กลุ่มของ ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างของเราเนี่ยเราจะมี
อืม
เทศบาลท่ายางเนี่ยคือยังไม่มีเขาเรียกว่าหน่วยงานสาธารณสุขของตัวเองที่ไม่ใช่กองสาธารณสุขนะคะเราก็จะบูรณาการร่วมกันระหว่างสาธารณสุขอำเภอและก็
อืมค่ะ อ๋อ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและก็สปสช.นะคะก็จะมีการจัดทำโครงการกิจกรรมร่วมกันไปดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ ในส่วนของเขาเรียกว่า long term care นะคะผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีกิจกรรมเข้าไปดูแลเขาเราไปดูแลไปส่วนสนับสนุนใน
อืม
สิ่งที่เขาขาดยกตัวอย่างพวกแพมเพิร์สหรืออะไรต่างๆที่สามารถเบิกได้ในระเบียบนอกจากนั้นครอบครัวเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ป่วยติดเตียงก็คือนอกจากสุขภาพร่างกายแล้วส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะลงไป
อืม
เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อที่จะสร้างให้คนที่ดูแลผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยรู้จักการสื่อสารที่ดีที่จะทำให้ลดความตึงเครียดในส่วนของ
อืม
สภาพจิตใจ
ค่ะ
นอกจากนั้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยหมายถึงว่าแทนที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลเนี่ยคนในครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยก็จะมีการเขาเรียกว่าฝึกทักษะเบื้องต้นนะคะในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่สามารถดูแลเบื้องต้นในขั้นต้นในภาวะที่อยู่ปัจจุบันอย่างนี้ค่ะค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราดำเนินการกับครอบครัวค่ะ
อืม อืมค่ะ ก็ถือว่าที่นี่ เป็นที่ที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุได้ไหมคะพูดอย่างงี้ได้เลยไหมคะ
พูดได้อย่างเต็มปากเลยค่ะ
อืม
ว่าเราประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าความสำเร็จ มันคือเป็นความท้าทายเหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการพัฒนาที่จะต้องต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เห็นไหมคะว่ากิจกรรมต่างๆสามารถดึงศักยภาพของผู้สูงอายุในชุมชนได้ดีเลยทีเดียว ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของอายุที่มากขึ้นและความสามารถที่ลดลง แต่หากเราให้โอกาสให้พื้นที่ในการแสดงออก ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผู้สูงอายุทำได้ รวมถึงให้การยอมรับซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ผู้สูงอายุของเรามีเพื่อนมีสังคม ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามากขึ้น ได้เห็นกิจกรรมกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของผู้สูงอายุที่มีบทบาทสำคัญ และเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนผู้สูงวัยในชุมชนกันบ้างค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงต้นแบบผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองท่ายางค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนเคยทำอะไรมาบ้างค่ะ
ครับ ผมอาจารย์กิตติศักดิ์ กฤษโยภาสนะครับ ข้าราชการบำนาญ ครูโรงเรียนสะอาดประเดิมวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ของ จังหวัดชุมพรนะครับ รับราชการ มาแล้ว 40 ปีนะครับ เกษียณมาแล้ว 12 ปี แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรม ในการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ
อืมค่ะ
ของเทศบาลเมืองท่ายาง
เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนกี่ปีแล้วคะ
ครับผมเป็น แกนเริ่มต้นในการ ก่อตั้ง
อืม
โรงเรียนผู้สูงอายุท่ายาง เมื่อพ.ศ. 2562
อืมค่ะ
เราเปิดมาแล้ว 4 รุ่นเมื่อขณะนี้ทุกอย่างพร้อมเราก็เปิดเป็นรุ่นที่
ค่ะ
5 ซึ่งในตอน ที่เราเริ่มต้น ผมเนี่ยได้รับ ตำแหน่งก็คือเป็นรองฝ่ายวิชาการ
อืม
นะครับขณะนี้ในรุ่นที่ 5 ได้รับ การคัดเลือก และได้รับการแต่งตั้งจากนายกเทศบาลเมืองให้เป็นประธานดำเนินการ
อืม
โรงเรียนผู้สูงอายุ
ค่ะ
ของเทศบาลเมืองท่ายาง
ก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชนให้เขามามีกิจกรรมอะไรร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ใช้องค์ความรู้ถ่ายทอดอะไรให้เพื่อนที่มาร่วมกิจกรรมบ้างไหมคะ
ครับ องค์ความรู้ของเราที่มีเราได้ ใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่เราเป็นครูมาก่อน ได้เชิญครูที่เกษียณ
อืม
เป็นผู้สูงอายุในตำบลท่ายาง
ค่ะ
ซึ่งเรามีบุคลากร แน่น นะครับมาร่วมกันทำกิจกรรมนี้
อืม
โดย เรารวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็เชิญชวนผู้สูงอายุ โดยมีนโยบายว่าเราจะดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้ท่ายาง จัดว่าเป็นตำบลที่มีผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบ
อืมค่ะ
22%
อืม
ท่ายางเรามีประชากร ประมาณ 10,000 คน เรามีผู้สูงอายุ 2,000 คน
อืมค่ะ
นะครับในจำนวนนั้นผู้สูงอายุที่เรามีเป้าหมายในการรวมกลุ่ม ผู้สูงอายุที่ติดเตียงผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านของเราเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคม
อืมค่ะ
เราก็เชิญชวนให้มาร่วมกันทำกิจกรรมที่โรงเรียน กิจกรรมวันนี้เพื่อส่งเสริมสุขภาพเพื่อพบปะสังสรรค์ แล้วก็รวมพลังในการ ทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตำบลเช่น เราไปร่วมพัฒนา ที่หนองใหญ่
ค่ะอืม
ซึ่งจังหวัดจะเป็นผู้เชิญเราก็ไปกันเราเข้าร่วมกิจกรรมในการ งานเทศกาลเช่น ตักบาตรทำบุญ ขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
อืม ค่ะ
ร่วมในกิจกรรมทางพุทธศาสนา เข้าพรรษา แห่เทียน ทอดพระป่าทอดกฐิน นะครับนี่คือสิ่งที่ พวกเรารวมกลุ่มแล้วเราก็ทำเรายังมีกิจกรรมที่ออกไปเยี่ยมผู้สูงอายุแล้วเราก็ได้รับความร่วมมือจากศูนย์การศึกษากศน.
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้เราตรงนี้มาร่วมด้วยช่วยกันในการ ฝึก อาชีพ ฝึกในการทำ ของใช้
อืม
แปรรูปผลิตภัณฑ์ จากวัสดุเหลือใช้
ค่ะ
ทำให้เป็น ประโยชน์ขึ้นสามารถจำหน่ายได้
อืมหลังจากที่เราได้รวมกลุ่มอย่างนี้ค่ะความเปลี่ยนแปลงของชุมชนมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ เราได้รับความร่วมมือจากชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มนี้ กลุ่มผู้สูงอายุเวลาเรา ทำกิจกรรม
อืม
สนุกมาก
อืม
ผู้ปกครองนักเรียนมาร่วมร้องคาราโอเกะกับเรา
อืม
หมดเวลาแล้วยังไม่อยากจะเลิก
อืมค่ะ
ทั้งเด็กและก็ผู้ปกครอง
แล้วถ้าเกิดเหมือนเราอยากจะแบบหาสมาชิกเพิ่มหรือใครที่อยู่บ้านแล้วอยากจะเข้ามาสังคมเนี่ยเราไปหายังไงคะหรือ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ยังไง
พอเราอันนี้เราไปสัมพันธ์โดยรวมกับเทศบาล
อืม
ถ้าเป็นโรงเรียน เทศบาลเราก็จะ ในเทศบาลท่ายางเนี่ยเรามี11หมู่บ้าน
ค่ะ
เรามีตัวแทน11หมู่ เราก็ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะผม นอกจากเป็นประธานดำเนินการ โรงเรียนผู้สูงอายุแล้ว ผมยังเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุของตำบลท่ายาง
อืม ค่ะ
เวลาพอเราไปงาน เราก็ถือโอกาสนี้ด้วยความเป็นครู
ค่ะ
เราก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเราที่ทำประจำเดือน
อืม
ให้ คนที่มาร่วมงานให้สมาชิกให้ผู้สูงอายุได้ทราบว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงแนวทางว่าการใช้ชีวิตหลังเกษียณเพราะคุณลุงเกษียณมาแล้วใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขแล้วก็สามารถเป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆให้คนในชุมชนได้ค่ะ
ครับ ในโรงเรียนเราก็เน้นผู้สูงอายุ สูงอายุแบบมีคุณค่า เราไม่ได้พึ่งลูกหลานเป็นหลัก พึ่งตัวเองเป็นหลัก นะครับว่าเวลาเราอยู่ในวัยนี้ เราต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ ดูแลไปถึงลูกหลานอีกนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกหลานดูแลผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุดูแลไปถึงลูกหลานแล้ว เน้น ว่าให้ ทำจิตใจ ทำอารมณ์ของท่าน ให้ดี รู้ว่าเรา เป็นวัยผู้สูงอายุให้ความรู้ ว่าผู้สูงอายุควรจะปฏิบัติยังไงกินอย่างไงอยู่อย่างไร สำคัญที่สุด ให้ท่านมีจิตใจคิดเป็นบวก
อืม
ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ ช่วยกันบริจาคร่วมไม้ร่วมมือ แล้วที่เน้นกิจกรรมณเวลานี้ของเราจะใช้ ดนตรี เป็นการส่งเสริมทางสุขภาพ
อืม
ว่า ถ้ามาอยู่ในนี้แล้ว ท่านกลับไป มีความสุข ทีนี้พอถึงเวลาเรียนเราเปิดเรียนเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้มาเต็มเลย คนที่ไปผ่าตัดตาตาไม่หาย ฟังเพื่อนจาก เจ้าที่แล้วสนุก นี่
ก็อยากมา
ก็อยากมาเรากระตุ้นจุดนี้ว่าถ้าท่านมาอยู่ตรงนี้แล้วท่านจะได้รับความสุข
อืม
ไม่เน้นวิชาการที่ผู้สูงอายุทำไม่ได้
อืมค่ะ
แต่ว่าเน้นที่ถ้าคุณมาอยู่กับเราแล้วคุณได้เคลื่อนไหวได้พบปะแล้วคุณก็ได้ความสุขกลับบ้าน
ค่ะก็นี่คือสิ่งที่คุณลุงฝากไว้ว่าถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุหรือว่าแม้แต่เราเองเราก็แค่ทำทุกวันให้มีความสุขดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วทุกๆวันของเราก็จะมีคุณค่าแล้วก็มีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ การใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอาจดูไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ หากมีความเข้าใจในความแตกต่างระหว่างวัย เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ ให้กำลังใจในการใช้ชีวิต ดูแลสุขภาพอย่างใส่ใจ และได้รับความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัว ก็จะทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข และใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีคุณค่า วันนี้รายการรอบภูมิภาค ขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับการแสดงของทีมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่ายาง ในชุดเที่ยวใต้บ้านเรา สวัสดีค่ะ
โอชุมพรประตูเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจ๋าภูเขายากายูนไม่คม สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีและไม่สีบ้านดอน โอพังงาคานุราให้ที่งงงาย ภูเก็ตก็สวรรค์งาสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อเชมคุ้มครองกระบี่นามองงามงาสายใต้ทะเล นครศรีจาเป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิมของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลมจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกสีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนัง สตูลไม่ทำไงใครบอกจำชีวา โอสงครานกน้ำเพลินตา อาสามิลลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเลสะพานป่าเปรมกว้างไกล การค้ายิ่งใหญ่ แดนปากใต้บ้านเรา โอปัตตานีรักกันไว้เถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยง นกเขาเสียงดี ลุงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรมตรมมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แหล่งแลยิ่งใหญ่ชนรักศาสนา ลองก้องรถหวานกำเนินเกินมา โอเมืองยะลาสุนแคว้นแดนสยาม